เป็นอีกวันที่ได้นอนเต็มอิ่มมากๆ ตื่นมาเคลียร์ตัวเองแล้วมาเปลี่ยนชุดพร้อมออกลุยงานครับ แต่ก่อนไปขอมาทำกาแฟไว้จิบระหว่างวันนะครับ เครื่องทำได้ทีละช็อตครับ ผมทำทั้งหมด สามช็อตนะ งานแรกเป็นงานปั่นนาตมนะครับ ปั่นเสร็จแล้วไปเติมน้ำมันครับ ทางเดียวกันพอดี ข้ามทุ่งมาปั่นนาแห้งครับ งานช่วงเช้าสี่ไร่เสร็จแล้วครับ ถึงเวลากินแล้ว วันนี้วันหยุดครูอันครับ มาทำกับข้าวให้กินนะทำไก่ผัดซอสกระเทียมไข่ดาว กินคู่กับข้าวสวยหนึ่งทัพพี และมีของหวานให้กินด้วยครับ มีพลังแล้วไปลุยงานต่อครับ งานบ่ายนี้เป็นงานนาตัวเองนะครับ เป็นนาที่ทำนาปังครับ ดินจะเหนียวเหนียวๆก้อนใหญ่ๆหน่อย นานี้ทำแห้งไม่ได้ทำตมแล้วกันครับ งานเร่งมากๆครับ ต้องทำก่อนฝนตกนะ งานใกล้จบแล้วครับ อีกสองไร่ พักคนพักรถแป๊บหนึ่งครับ แต่ก่อนไม่ค่อยชอบฤดูฝนครับ แต่ตอนนี้คือหลงรักเลย ลุยต่อให้เสร็จครับ แล้วกลับไปพักผ่อน วันนี้จอดรถไว้นาครับ เดี๋ยวขี่มอไซค์กลับบ้านเอา แวะมาทักทายเครื่องผลิตปุ๋ยครับ จบไปอีกวันพรุ่งนี้สู้ใหม่ครับ